สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสิริชนกุสุมนกุล ชื่อเล่นชื่ออิ่ม อยู่โรงเรียนอัสสัมชัญพระราม2ค่ะ อายุ 11 ปีค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงทัชลัยทัชธรโตสุขศรีนะคะ อายุ 14 ปีค่ะ อยู่โรงเรียนสายน้ำผึ้งในพระอุปถัมภ์ค่ะ
สวัสดีนะคะ ชื่อเด็กหญิงพริษาพรไพลินค่ะ ชื่อเล่นชื่อหยวค่ะ อายุ 11 ปีนะคะ อยู่โรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยค่ะ
ชื่อจิรัญญาละวีแสงศูนย์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อเนเน่ อยู่โรงเรียนอัสสัมชัญพระราม2อยู่ชั้นป.5 ค่ะ
ก่อนหน้านี้ชอบวาดรูปมากๆค่ะ ปกติก็วาดอยู่แล้วค่ะ
การ์ตูนน่ารักน่ารักอะค่ะ บางทีหนูก็ดูศิลปินแล้วก็วาดตามอะค่ะ
ดูนิตยสารแฟชั่นหรือว่าใน Instagram ค่ะ
เป็นอนิเมะค่ะ ไม่เคยวาดรูปแฟชั่นนี่คือครั้งแรกค่ะ เพราะว่าตอนนั้นมาเดินที่นี่ค่ะ แล้วพ่อแม่ก็เห็น แล้วพ่อแม่ก็บอกเรียนไหม หนูก็อยากเรียน เพราะว่า หนูอยากตัดชุดออกแบบเองเป็น ค่ะ
ก็จากตอนแรกเราก็จะวาดแบบแนวการ์ตูนหน่อยใช่ไหมคะ ครูก็จะสอนให้ออกมาเป็นแนวแฟชั่นออกมาเป็นดีไซเนอร์มากขึ้นนะคะ
สอนให้วาดผ้าพีทผ้าผิว ผ้าพื้น บางทีก็วาดเสื้อผ้าที่ตัวเองใส่เองค่ะ แล้วก็วาดหลายแบบเลย
สอนวาดร่างกายอะค่ะ ทั้ง 8 ส่วน ก็ หลังจากนั้นก็สอนพวกรอยยับ ผ้าพีท ผ้าผิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนตอนนี้ก็วาดเป็นพวกผ้าชาแนลเฟอร์แล้วก็ผ้ายีนอยู่ค่ะ
ที่บ้านก็ว่าโหวาดได้แบบนี้เลยเหรอ ทำไมพัฒนาขึ้นเยอะจัง
หนูภูมิใจทุกชุดค่ะ ก็ถ่ายลง Instagram ตลอดค่ะ เพื่อนก็ชมว่าสวยค่ะ
นี่ค่ะรูปของที่หนูชอบที่สุด ก็เพื่อนๆก็ใจดีค่ะ แล้วก็คุณครูก็ไม่ดุ และเรียนแล้วก็สนุกมากเลยค่ะ
การบ้านก็ไม่เยอะค่ะ สนุกดีค่ะ
ดูเหมือนเป็นพี่เป็นน้องเป็นแม่เลยค่ะ ดูแลเป็นครอบครัวเลยค่ะ
ถ้ามีคลาสแบบนี้ก็อยากมาเรียนอีกอะค่ะ
อยากให้เรียนต่อเนื่องไปเรื่อยๆค่ะ